สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับ มีวิบากนะครับ เป็นวิบากเก่าวิบากใหม่นะครับ มานำเสนอขายลูกค้าอีกแล้วนะครับท่านนะครับรถก็มีทะเบียนแท้ทุกคันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมแต่ละคันนะครับ ก็เดี๋ยวดูรีวิวรอบๆก่อนนะครับรถมีรุ่นไหนบ้างนะครับ คันแรกเลยก็เป็นสีขาวก็เป็น Honda นะครับ ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ แอล นะครับ สวยๆเลยคันนี้ปี สิบสอง นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับทำ custom มานะครับ สวยมากนะครับ เล่มโอนนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มี ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Mono นะครับ คันนี้เป็นตัวนอกนะครับ สอง เอ็น โอ นะครับผม ทะเบียนแท้อีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Honda เอ็ม ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ คันนี้ก็รถขับใช้งานได้เลยนะครับ ทะเบียนแท้เหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น ดี ที สองร้อย นะครับ คันนี้เป็น ดี ที สองร้อย อาร์ นะครับ เป็นรถนำเข้าเอกสารก็มีสำเนาซื้อขายนะครับ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับ นะครับ แล้วก็โมโนสีเทานะครับ คันนี้ก็กำลังจดทะเบียนนะครับ ให้สำหรับลูกค้านะครับคันนี้นะครับ สวยๆเลย แล้วก็คันเหลืองนะครับ คันนี้ก็เป็น ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โมโนนะครับ เป็น สอง เอ หก นะครับ ตัวแรกนะครับ คันนี้ก็กำลังส่งเครื่องไปทำอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ รถที่ร้านก็จะเป็นทะเบียนแท้ทุกคันนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ราคาแต่ละคันให้เลยนะครับ พร้อม detail แต่ละคันให้นะครับผม ก็คันนี้นะครับ Honda ซี อาร์ เอฟ นะครับ คันนี้เป็นรถใหม่นะครับ ปี สิบสอง นะครับ ทะเบียนครบนะครับ พร้อมโอนนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ไม่ขาดต่อนะครับ รถคันนี้ไมล์หนึ่งพันสามร้อย ประมาณ สามร้อยสิบแปด กิโลได้ครับ เนี่ยไมล์แท้นะครับ อ่า ใช่ครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด กิโลนะครับ รถใหม่ๆเลยคันนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ พร้อมชุดโอนเลยนะครับ อยากดู detail ตรงไหนก็โทรมาได้เลยนะครับ ทักมาก็ได้โทรมาก็ได้นะครับ คันนี้เปิดที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับ ซี อาร์ เอฟ คันนี้นะครับผม สวยๆเลยท่อก็เป็นโยชิมุระนะครับ งานสำเนานะครับผม แล้วก็มาคันที่สองนะครับ คันนี้ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับทำ custom มานะครับ เครื่องดีลูกแหวนดีนะครับ เครื่องไม่มีดังนะครับ เป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับลีด วี โฟร์ นะครับ ท่อสูตรนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ นี่นะครับ ล้อก็เป็นล้อปีเนียมหน้าหลังนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ใส่ยางใหญ่นะครับ เอกสารก็ชุดโอนเล่มภาษีครบเลยนะครับ ภาษี หกห้า นะครับ คันนี้ยังขาดไม่เกินนะครับ รถขับใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็นฝาโมโนนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็โมโนคันนี้นะครับ เอกสารครบนะครับ พร้อมชุดโอนภาษีขาดประมาณ ห้า เดือนนะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นตัว สอง เอ็น โอ ตัวนอกนะครับ อ่า แท้ๆเลยนะครับ ก็ล้ออลูมิเนียมนะครับ ดี ดี ขอบทองหน้าหลังนะครับ คันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับ รถเครื่องดีเลยนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับสำหรับโมโนคันนี้ นะครับ โมโนคันนี้เปิดไว้ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ นี่ครับก็เป็นเล่มทะเบียน นะครับ ชุดโอนครบเลย เดี๋ยวพาดูเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ เรือนไมล์สวยๆเลยนะครับ มีเข็มความเร็วหักนะครับ แล้วก็มาคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็เป็น Honda เอ็ม ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เอกสารก็ครบเลยพร้อมชุดโอนนะครับ ภาษี แต่เต็มนะครับ ยังไม่ขาดนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นล้ออลูมิเนียม นะครับ Racing Boy หน้าหลังนะครับ เครื่องก็ขับใช้งานได้เลยนะครับ ภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับ นะครับ นี่เลยแบบนี้เลย คันนี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ คันนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น ดี ที สองร้อย อาร์ นะครับ คันนี้เป็นรถนอกนะครับผมนี่นะครับ เครื่องยังไม่ติดนะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อเย็นนี้ครับ รถจอดนานนะครับ คันนี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ ดี ที สีเทาคันนี้ ลูกค้าก็มัดจำไปแล้วนะครับ จองไว้แล้วครับ รอทำเรื่องเอกสารนะครับ นี่นะครับ ที่ร้านนี่คือรับจดรับโอนด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถไป ไม่อยากไปโอนเองที่ร้านรับโอนนะครับผม คันนี้ก็เป็น ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โมโนเหมือนกันเป็นตัวแรกนะครับ สอง เอ หก นะครับ คันนี้ก็ลูกค้าจองไว้อีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ก็รอทำเครื่องใหม่ บิวเครื่องใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถที่ร้านแบบนี้เลยนะครับ เป็นทะเบียนแท้ทุกคันนะครับผม ทะเบียนแท้ต้องโอนขนส่งได้นะครับ นะครับ สวยๆเลยครับ อยากได้คันไหนอยากซื้อคันไหนทัก มานะครับ โทรมานะครับ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสองแปด นะครับ ที่ร้านก็รับซื้อนะครับ รับซื้อด้วยนะครับ ซื้อขายนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ รถเก่านะครับ รถวิบากเก่า รถโบราณนะครับ รถคลาสสิกนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ พร้อมรับถึงหน้าบ้านนะครับ ผม แอดไลน์มาได้เลยนะครับ พร้อมรับซื้อถึงหน้าบ้านเลย นะครับ ท่านอยู่ที่บ้านนะครับ แอดไลน์เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด แล้วส่งรูปรถมาเดี๋ยวทางร้านตีราคาให้นะครับ รถสวยๆทะเบียนแท้ได้ราคาแน่นอนนะครับ นะครับ รับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่า พี่ๆจะอยู่ทางเหนือทางใต้นะครับ หรือภาคกลางนะครับ ก็รับซื้อหมดนะครับ ทั่วประเทศไทย นะครับ ผมเรามีรถขนส่งนะครับ มีรถรับส่งนะครับสำหรับลูกค้า ที่ที่จะที่ซื้อนะครับ ที่ร้านเราก็มีบริการขนส่งเหมือนกันนะครับ เก็บปลายทางได้นะครับ มัดจำค่าขนส่งก่อนนะครับ นะครับ มัดจำค่าขนส่งก่อนนะครับ อย่างลงใต้นะครับ ค่าส่งประมาณ สามพัน ก็มัดจำ สามพัน ก่อนนะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็ตัวรถเนี่ยก็เก็บปลายทางนะครับ ก็ฝากร้านไว้นิดนึงนะครับ ผมร้านก็นี่เลยร้าน JS เจริญยนต์นะครับ นี่นะครับ เป็นเพจร้านนะครับ แล้วก็แล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็นร้าน JS เจริญยนต์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ สันติสุขนะครับ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ อยากซื้อนะครับ อยากขายรถเก่ารถวิบากนะครับ ที่ร้าน JS เจริญยนต์ยินดีรับซื้อครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ห่างจากอำเภอประมาณ ห้า กิโลนะครับสำหรับลูกค้าที่มาไม่ถูกก็ปักหมุดที่อำเภอได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ